กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่องฮัลโหลเทนะเมื่อคนโง่มีอำนาจความชิบหายวายป่วงก็เลยตามมาสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษกันเพื่อนธรรมดาใส่ถุงพิเศษใส่ไข่กันเพื่อนเอากลับไปกินบ้านก็แล้วกันให้ไม่ใช่นะพูดไปเรื่อยคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวการประทะเดือดระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชากันเพื่อนเป็นการยั่วยุเป็นการอ้อนตีนของคนกัมพูชามีด้วยกัน3เหตุการณ์กันเพื่อนเหตุการณ์แรกนั่นก็คือเรื่องราวของจ่าสมครกกันเพื่อนคนบ้าอะไรชื่อสมคกสมชายสมศรีสมทรงยังพอว่าแต่แกชื่อว่าจ่าสมครกกันเพื่อนเป็นทหารอายุเยอะแล้วของกัมพูชามายั่วยุทหารไทยถือปืน RPG กันเพื่อนทำท่าฮึดฮัดฮึดฮัดคอละคังคว้างขวางงงูใจกล้าชอชิงตีดังให้ไม่ใช่นะจะท่องทำไมก็ไม่รู้นะตรงนี้เองแกจะบวกจะแลกกับทหารไทยกันเพื่อนมีคนห้ามไว้หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปปรากฏว่าตัวของจ่าสมโคกันเพื่อนกลายเป็นวีรบุรุษของคนกัมพูชาแกก็เลยได้รับของสมน้ำหน้าคุณให้ไม่ใช่นะของสมนาคุณเป็นกาแฟ1พลอยพร้อมกับเงิน88 บาทกันเพื่อนเอาไปใช้ยามแก่ชรากันเพื่อนเหตุการณ์ที่2นั่นก็คือเรื่องราวของน้องนางหางเครื่องกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนมาเที่ยวปราสาทตาเมืองทนแถวจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เองมาด่ากับคนไทยกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอก็ไปไลฟ์สดทำปากดีปากเก่งสุดท้ายท้ายสุดเจอขุดเจอแฉกันเพื่อนว่าเธอเองมีอาชีพขายหอยกระจี้ลี่อยู่แถวพัทยาก่อนจะผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าขายของกันเพื่อนไอชิบหายมาใส่แผ่นดินเขากินยังปากดีปากเก่งกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจอคนไทยขุดเจอคนไทยด่าจนต้องปิดโลกโซเชียลไปกันเพื่อนเหตุการณ์ที่3นั่นก็คือป้าโมนาลิก้ากันเพื่อนตรงนี้เองไม่เกี่ยวกับโมนาลิซากันเพื่อนเธอเองเป็นคนเก่งคนดังของคนกัมพูชามายืนชี้หน้าด่าทหารไทยที่ปราสาทตาเมืองธมเหมือนเก่าเหมือนเคยบอกว่าทหารไทยลุกล้ำดินแดนของเขากันเพื่อนคนกัมพูชาหลายคนยกย่องให้เธอเป็นวีรสตรีกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดต้องพ่ายแพ้ให้กับป้าข้างบ้านของคนไทยยืนเท้าสะเอวด่ากันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นป้าโมนาลิก้ากันเพื่อนตรงนี้เองก็หายไปจากโลกโซเชียลเช่นเดียวกันกันเพื่อนถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ของมวลชนกันเพื่อนตรงนี้เองคนกัมพูชาปากดีปากเก่งอ้อนตีนแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องแพ้คนไทยเมื่อเจอขุดเจอค้นเมื่อเจอกระแทกแดกด่ากันเพื่อนแอดมินก็ไปบวกมาแล้วสำหรับสาวกัมพูชากันเพื่อนเมื่อคืนที่ผ่านมาไปเที่ยวกิโลหนึ่งกดไป2แม็กกันเพื่อนตรงนี้เองถึงกับเสียวกระเจียวให้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกันกันเพื่อนสนับสนุนเข้ามาทำมาหากินที่ประเทศไทยเที่ยวได้ก็เที่ยวเอาได้ก็เอาลักษณะเป็นแบบนั้นไปยอกยอกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวการอ้อนตีนของชาวกัมพูชา3เหตุการณ์ใหญ่ๆเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้าย3คนนี้จบแบบไหนคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวความอ้อนตีนของชาวกัมพูชากันเลยครับผมเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในวันที่4กรกฎาคมปีพ.ศ.
2568 กันเพื่อนบริเวณภูผีจังหวัดศรีสะเกษกันเพื่อนมีทหาร2กลุ่มกันเพื่อนกลุ่มแรกเป็นกลุ่มทหารไทยประมาณ 7-8 นายกลุ่มที่2เป็นกลุ่มทหารกัมพูชา 7-8 นายเช่นเดียวกันออกลาดตระเวนแล้วไปเจอกันไปป้ากันกันเพื่อนทีนี้ในจังหวะที่เดินผ่านกันปรากฏว่ามีทหารกัมพูชานายหนึ่งกันเพื่อนมารู้ทีหลังว่าแกชื่อจ่าสมครกกันเพื่อนเป็นทหารอายุประมาณ80 ปีให้ไม่ใช่นะประมาณ60 ปีกันเพื่อนตรงนี้เองเดินแทบไม่ไหวแต่เขาเกณฑ์มาลงกันเพื่อนแกก็เลยมาถือปืน RPG รุ่นเก่ารุ่นแก่กันเพื่อนปืนขี้เมี่ยงกันเลยทีเดียวเดินลัดเลาะป่าซุ่มตามพุ่มไม้กันเพื่อนทำท่าฮึดฮัดฮึดฮัดแม้ว่าเพื่อนของเขาจะห้ามแต่เขาไม่ยอมกันเพื่อนออกแนวขึงขังคนละครังข้างขวากันเลยทีเดียวกันเพื่อนจ่าสมคกเอาไปกระบอกปืนชี้มาที่ฝั่งไทยกันเพื่อนชี้มาที่ทหารไทยเหมือนจะยิงแหล่ไม่ยิงแหล่กันเพื่อนจังหวะนี้เองทหารไทยไม่ให้ค่ามองว่าแก่แล้วกันเพื่อนเก็บแรงไว้เดินเก็บแรงไว้ตดเถอะตรงนี้เองทหารไทยก็เลยเดินผ่านไปหน้าตาเฉยจังหวะนี้เองตัวของทหารกัมพูชามีการอัดคลิปกันเพื่อนเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลชาวกัมพูชาก็เลยสรรเสริญกันเพื่อนจ่าสมครกเป็นเหมือนวีรบุรุษกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการมอบรางวัลกันเพื่อนเป็นของรางวัลสมน้ำหน้าคุณกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นกาแฟ1ฟอยพร้อมกับเงิน88 บาทกันเพื่อนเอาไว้อมยามตายไม่ใช่นะเอาไว้ใช้ยามแก่กันเพื่อนจ่าสมคกยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวกันเพื่อนได้กาแฟไปกินได้กาแฟไปดีกันเพื่อนเอาเงินเก็บไว้ซื้อหมากซื้อภูกินลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเขาแว่วๆมาว่าแกไปคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนหลังจากเกิดการประทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาตัวของจ่าสมคกแกไม่พลาดกันเพื่อนตรงนี้รับกระสุนไปแบบเต็มๆรับกระสุนไปแบบนี้ก็ตายสิครับลูกพี่กันเพื่อนตรงนี้เองก็เป็นเรื่องราวของจ่าสมโคกันเพื่อนเป็นการอ้อนตีนในชุดที่1เป็นการยั่วยุทหารไทยกันเพื่อนสำหรับเหตุการณ์อ้อนตีนเหตุการณ์ที่2เป็นเรื่องราวของป้าโมนิก้ากันเพื่อนเป็นป้าข้างบ้านของชาวกัมพูชากันเพื่อนแกมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมืองธมกันเพื่อนที่จังหวัดสุรินทร์ในจังหวะนี้เองแกไปยืนชี้หน้าด่าทหารไทยกันเพื่อนหาว่าทหารไทยลุกล้ำดินแดนของกัมพูชากันเพื่อนทอทหารอดทนก็เลยไม่บวกไม่แลกกันเพื่อนป้าโมนานิก้าตรงนี้แกก็ได้ใจใหญ่กันเพื่อนด่าเป็นการใหญ่กันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองมีประชาชนทั้งสองฝักสองฝ่ายที่ไปเที่ยวที่ปราสาทตาเมืองธมกันเพื่อนเกิดการประทะคารมกันกันเพื่อนจู่ๆก็มีวรสตรีของคนไทยเผยตัวออกมากันเพื่อนแม้ว่าทอทหารจะอดทนแต่ประชาชนเขาไม่ทนกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นป้าข้างบ้านกันเพื่อนส่งเข้าประกวดโดยคนไทยกันเพื่อนแกก็เลยไปยืนเท้าสะเอวด่าป้าโมนานิก้ากันเพื่อนบอกอีชิบหายมึงมาเที่ยวที่ฝั่งไทยแท้ๆมึงยังมาปากดีปากสดเดี๋ยวกูตบให้ปากฉีกกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปป้าโมนานิก้าตรงนี้เองก็ต้องพ่ายแพ้ไปกันเพื่อนเจอคนไทยด่ายับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแถมถูกทหารไทยผลักดันออกจากพื้นที่บอกกับประเทศไปตรงนี้เป็นดินแดนของไทยกันเพื่อนหลังจากป้าโมนานิก้าแกถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ไปแกก็ไม่ได้อยู่เฉยๆกันเพื่อนแกก็ไปปากสดปากดีอยู่ในโลกโซเชียลมีการนัดรวมตัวกันกันเพื่อนของคนกัมพูชา จะบุกมาถล่มที่ปราสาทตาเมืองธมกันเพื่อน ปรากฏว่าคนไทยไม่ยอมกันเพื่อนมีการนัดรวมตัวกันเช่นเดียวกัน ไปยืนเท้าสะเอวรอกันเพื่อนนำโดยป้าข้างบ้านของคนไทยกันเพื่อน จังหวะนี้เองป้าโมนิก้าเห็นว่าแลกไม่คุ้มกันเพื่อนมาโดนด่าแน่ๆแกก็เลยไม่มากันเพื่อนหดหัวเป็นเต่าอยู่ในกระดองกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแกไม่มาบวกมาแลกสุดท้ายท้ายสุดแกก็หายไปจากโลกโซเชียลกันเพื่อน พอคนไทยไปขุดลึกๆ ปรากฏว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดากันเพื่อน ถือว่าเป็นเพชรดีกรีให้ไม่ใช่นะมันอาหารหมากันเพื่อน ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดากันเพื่อน เป็นถึงหลานกษัตริย์ของกัมพูชากันเพื่อนมีบทบาทอยู่พอสมควรในแวดวงการเมือง มาบวกมาแลกมายั่วยุคนไทยกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวการอ้อนตีนเรื่องที่ 2 ของชาวกัมพูชากันเพื่อน ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 3 นั่นก็คือเรื่องราวของน้องนางหางเครื่องกันเพื่อน ผมขอเรียกน้องผู้หญิงคนนี้ว่าน้องน้ำก็แล้วกัน เธอเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 350 ซีซีกันเพื่อน จิมเบลเลอร์แต่กินปลาเค็มแรงนิดนึงกันเพื่อนแอดมินเดินผ่านถึงขั้นต้องปิดจมูกให้ไม่ใช่นะไม่ถึงขนาดนั้นหยอกหยอกกันเพื่อน เธอเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีอยู่พอสมควรกันเพื่อนอายุประมาณ 25 ปีกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเองเขามาเที่ยวที่ปราสาทตาเมืองธมเช่นเดียวกันกันเพื่อนที่จังหวัดสุรินทร์มาเที่ยวกับสมัครพรรคพวก ปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนเดินผ่านกลุ่มคนไทย กลุ่มคนไทยก็เลยเอ่ยคำชมกันเพื่อนบอกว่าขอบใจหลาย ๆ ที่มาเที่ยวประเทศไทย จังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำเกิดความไม่พอใจกันเพื่อนก็เลยหันขวับกลับมาพร้อมกับบอกคนไทย ว่าแน่ใจหรือว่าเป็นของคนไทยกันเพื่อน คนไทยก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนอีชิบหายมึงผ่านด่านประเทศไทยมาแท้ๆมึงยังจะมาอ้างว่าเป็นของตัวเองอีกกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เกิดการด่าทอกันกันเพื่อนมันมีคำพูดหนึ่งหลุดออกจากปากคนไทย นั่นก็คืออีเขมรอีเขมรกันเพื่อนอีเขมรมึงไปไกลๆ จังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำเกิดความโมโหกันเพื่อนเนื่องจากว่าคนกัมพูชาเขาไม่ชอบให้ถูกเรียกว่าเขมรกันเพื่อน มันมีประวัติศาสตร์กันอยู่กันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชา ใครที่ถูกเรียกว่าเขมรตรงนี้เองจะถูกมองว่าเป็นคนร้ายกันเพื่อน คนกัมพูชาก็เลยอยากให้คนทั่วโลกเรียกเขาว่ากัมพูชาไม่อยากให้เรียกว่าเขมรกันเพื่อน พอน้องน้ำถูกเรียกแบบนี้เขาก็เลยไม่พอใจกันเพื่อน เขาก็เลยตอบโต้คนไทยด่ากันไปมากันเพื่อน จังหวะนี้เองทหารไทยเป็นฮีโร่อีกแล้วกันเพื่อนไม่ใช่ฮีโร่ไมซิน แต่เป็นฮีโร่ในชีวิตจริงกันเพื่อนก็เลยเข้ามาระงับเหตุ ให้สองกลุ่มนี้แยกกันกันเพื่อน หลังจากนั้นน้องนางหางเครื่องน้องน้ำกันเพื่อน ตัดสินใจกลับบ้านกันเพื่อน แต่เขาไม่ได้กลับกัมพูชา เนื่องจากว่าเขาอยู่แถวพัทยากันเพื่อนอีชิบหายมาทำมาหากินที่ประเทศไทยยังปากสดปากดีกันเพื่อน คนไทยก็เลยไปขูดกันเพื่อนว่าคนปากดีแบบนี้ทำอาชีพอะไร สุดท้ายท้ายสุดก็เลยไปย้อนดูไทม์ไลน์กันเพื่อน พบว่าน้องนางหางเครื่องน้องน้ำของเรา เคยทำอาชีพอยู่ในผับในบาร์กันเพื่อนทำงานกลางคืนส่วนกลางวันนอนให้ไม่ใช่นับยอกยอกตรงนี้เองเคยทำงานอยู่ในผับกันเพื่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่าตำแหน่งอะไรกันเพื่อน อาจจะมีการขายหอยกระจี้ลี่ขายจิมกระจ้อยล่อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เคยโดนฝรั่งเลียสโมกโกกดากหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้กันเพื่อน แต่เธอเองก่อนหน้านั้นเคยทำงานอยู่ในผับในบาร์กันเพื่อน ตอนหลังมาเริ่มมีสตุ้งสตังกันเพื่อนก็เลยไปเปิดร้านขายของอยู่แถวพัทยา จังหวะนี้เองน้องนางหางเครื่องน้องน้ำของเราไม่ยอมหยุดกันเพื่อน ปรากฏว่ามีการไปไลฟ์สดด่าคนไทยกันเพื่อน หาว่าคนไทยโง่หาว่าคนไทยไม่รู้ประวัติศาสตร์ มาเรียกเธอว่าคนเขมรได้ยังไงกันเพื่อน เธอเองเป็นคนกัมพูชากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป คนไทยก็เลยไปถล่มตัวของน้องน้ำในโลกโซเชียลกันเพื่อน เจอชาวเน็ตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกกันเพื่อน ถล่มยับกันเลยทีเดียวกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดหลังจากตอบโต้กันอยู่วันสองวัน ตัวของน้องน้ำก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนปิดโลกโซเชียลไป ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook ตรงนี้ปลิวละล่องกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ณ ขณะนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าน้องน้ำยังอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่พัทยาหรือเปล่ากันเพื่อน ร้านค้าของเธอมีจริงๆกันเพื่อนเป็นร้านขายของใช้ของกินของคนกัมพูชากันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าเธอปิดไปแล้วหนีกลับประเทศกัมพูชาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจกันเพื่อน แต่เอาเป็นว่าเธอตัดสินใจปิดตัวจากโลกโซเชียลไปกันเพื่อน เจอฝีมือชาวเน็ตของคนไทยกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็เลยพ่ายแพ้ไปกันเพื่อน นี่ก็คือ3เหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดการยั่วยุกันระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชากันเพื่อน จนสุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นเหตุการณ์บานปลายมีสงครามณปัจจุบันนี้กันเพื่อน อยากได้อะไรคนไทยก็จัดให้กันเพื่อน อ้อนตีนมาตรงนี้ก็แจกตีนให้กันเพื่อน อยากได้สงครามก็จัดให้ไม่เคยขาดกันเพื่อน แค่สะกิดมาก็ติดให้ตลอดกันเพื่อน เรียกว่าฝั่งกัมพูชายับกันเลยทีเดียวณปัจจุบันนี้ ตายเป็นเบื่อกันเพื่อน ถ้าหากไม่ยอมหยุดอาจจะตายมากไปกว่านี้ก็เป็นไปได้กันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังกันเพื่อน สงครามไม่มีอะไรดีกันเพื่อน มีแต่การสูญเสีย หยุดได้ก็หยุด หยุดไม่ได้ก็จัดไปกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอตรงนี้เองก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม